สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายมื้อนี้บักเอ๋พุงกางก็สิได้มากินส้มตำอ่าส้มตำมื้อนี้เผ็ดๆนำกันเนาะครับ แต่ว่าบ่ได้ตำให้เบิ่งมื้อนี้ก็คือเอาบรรยากาศนอกบ้านเนาะครับนั่งหน้าบ้านเพิ่นเจ้าของบ้านเพิ่นบ่อยู่ดอกครับ พี่น้องป้องปายมื้อนี้มากินกับปลาดุก โอ้ยปลาดุกก็คอหักพี่น้อง แต่ขาถอด ถอดอันนั้นออกไม้เสียบออกเห็นปะนะพี่น้องมา นี่ปลาดุกส้มตำเดี๋ยวแกะก่อนครับ ให้เพิ่นตำใส่ถุงให้เผ็ดๆนำกันบรรยากาศนอกบ้านเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้นั่งอยู่ใต้ผักใต้ต้นผักคะพี่น้อง นี่ นี่ผัก เขาเรียกว่าผักหยังผักชะอม ผักชะอมต้นต้นลำไยกินกันสดๆเลยมื้อนี้เด็ดกันสดๆเลยพี่น้อง นี่ มาบอกแล้วก็เด็ดให้เบิ่งเลยอืมเจ้าของบ้านเพิ่นบ่อยู่ดอก อืมนี่อืมพี่น้อง พี่น้องป้องไปใส่มือเลยครับ ปักมือว่าซั่นน้ำมันกินกับยอดผักขาส้มตำผู้ผู้ผู้บ่มักก็ว่าเหม็นเด้ผู้บ่มักก็ว่าเหม็นผู้มักก็ว่าแซ่บพี่น้องโอ้มื้อนี้เมื่อคืนฝนตกแล้วก็บรรยากาศก็ไปได้อยู่ครับ อากาศเย็นๆแหน่จักหน่อยพี่น้องข้าวเหนียวคือเก่าพี่น้องมานำกันมื้อนี้นึ่งไว้แต่แต่เช้าพุ่นละข้าวเหนียวก็ได้มาพี่น้องมาเอามันพื้นที่มันแคบพี่น้องวางตารางนี่แหละข้าวเหนียวก็ได้โอ้ยแซ่บแฮงอืมอืมปลาดุกย่างพี่น้อง โอ้แซ่บเผ็ด อืม สมๆในจักหน่อยพี่น้อง ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งปิ้งปลาดุก โอ้น้ำปลาแดกนัวนัว ผักกาด เด็ดสดๆจากต้นพี่น้อง อืมกิน โอ้น้ำปลาแดกนัวครับพี่น้อง ว่าผักขาเนี่ย กินแห้งๆ คนก็บ่มักบางคนก็มัก อืม กรอบ อยู่ในบ้านนี่สิล่ะพี่น้อง มีเสียงนก เสียงหลายๆอย่าง อืม เอาน้ำนัวของปลาแดกพี่น้อง กลางอยู่พี่น้อง อืม กินปลาก็ต้องมีกลางพี่น้อง กินหมูก็ต้องมีกระดูก อืม น้ำปลาแดกนัวๆ ส่วนน้ำปลาแดก อืม ขออภัยพี่น้อง โอ้ โอ้มื้อนี้กินได้หลายอีหลีพี่น้อง เบิด ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อครับพี่น้อง บักเอ๋พุงกาง ทั้ง YouTube ทั้ง TikTok ก็มีครับพี่น้องป้องปาย ฝากกดไลค์กดแชร์นำผู้อยู่ต่างประเทศหรืออยู่ประเทศนอกครับพี่น้องป้องปายก็ ฝากติดตามนำเลยนะครับเนาะบักเอ๋พุงกางนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม